เฮ้ย
พูดเล่นนะ
กี่คอร์ด
นะ หน้าบี ขอบคุณมากพี่ รับไม่ทันเลยตกใจ
โดโชว์กีตาร์สักทีเถอะ
เราเล่นได้แล้วเทนมาดิ
ไปเรียนมาไปเรียนมา
เอามาเลยพี่จะโชว์
โชว์อย่างเดียวนะ ไม่ได้ดีด
โชว์โชว์กีตาร์
โชว์อย่างเดียวโชว์
ได้สามโคนันโดโชว์โคนันโดโชว์กีตาร์
วันแรกไปเรียนมารู้ไหม
โอ้ไปเลยไปเลยอะไรเนี่ย
ได้ได้ได้อันนี้ วันที่สองได้นี้ วันที่สามได้นี้
ขอบคุณมากเทนเล่นที่บ้านเนาะ
ตัวนี้แพงนะดูติ๊กเกอร์ผิดด้านแล้วผิดด้าน
เอาเหรอเหรอเหรอขอบคุณมาก
เอาไปมา
ไม่มีใครแก้พวกนายเล่นกีตาร์กันไม่เป็นใช่ไหม
เออเล่นไม่เป็น
มันดูดีหมดอ่ะยกเว้นติ๊กเกอร์อ่ะ
จริง อย่ามีสติ๊กเกอร์
แค่ ยัง
แค่ท่า
แค่ท่า
แค่ท่า โอ้ยกรีดกรีดเลยกรีด
ถ่ายเลยค่ะ นี่คือการโชว์กีตาร์
โคนันโดโชว์กีตาร์
บอกแล้วว่า โชว์ได้โชว์ได้ไม่เชื่อ
เอากระเป๋ามาไหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรพี่
เออ
มันไม่ค่อยหนักไงมีกระเป๋าเลยโชว์ก็ได้
<laughs>
<laughs>